เห็นวิวไวๆแบบนี้ทุกคนคะได้เวลาเข้าป่าบลูเบอรี่กันแล้วทุกคนวันนี้เราเอาวิวมาฝากก่อนเข้าป่ากันนะจ๊ะทุกคนจ๋า สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะวันนี้เราพาทุกคนมาในป่าอีกแล้ว ปูสาดนางพร้อมพุ่นได้อพี่น้องเออ ฟินบ่ เรามาเก็บบลูเบอรี่ป่าทุกคน แต่ว่าเราเจอเห็ดทุกคนค่ะ เราเจอเห็ดทุกคนค่ะแล้วทีเนี้ยเราก็จะพาทุกคนเก็บเห็ดเนาะดูบรรยากาศก่อน บรรยากาศที่เราพาทุกคนมาทุกคนค่ะ ตรงนี้จะเดินง่ายหน่อยนะเพราะมันเป็นป่าบลูเบอรี่นะคะ ทุกคนจ๋าตรงนี้ก็คือเรามาประจำนั่นแหละ แต่ว่าเราเจออันนี้ทุกคนนี่อยู่ข้างๆกันเลยนะคะ มาป่าบลูเบอรี่ก็จะมีเห็ดด้วยนะคะ ทุกคนค่ะนี่เราเก็บเห็ดกันเลยค่ะ นี่เห็ดทุกคนเออ ดอกใช้ได้อยู่นะทุกคนขาบางดูขามันมือกระดำด้วยพี่น้องเอ้ยบลูเบอรี่บลูเบอรี่ทั้งนั้นแหละ มันฝนตกลงมาแล้วมันโตไวมากเลยทุกคนตอนนี้ เนาะเก็บตรงนี้ เก็บ โอ้ยอันนี้ให้ผู้ใดเหยียบเนาะสาว ดึงเอาเด้อเก็บเราตัดขาเลยลูก ตัดขามันเลย อือฮึตัดแบบนั้นเลยก็ได้
จะตัดตรงนี้แล้วอะ
อือฮึ นี่อีก มันได้อยู่ขามันยาวมันอยู่ใต้เฟิร์นไหมทุกคน ได้อีกอะ เด้แม่นบ่โอ้ว่าผู้ใดอัน เอาหัวไปวะ <laughs> มาย่อมมาแยะนี่เด้ <laughs> อยู่ใต้เฟิร์นได้เขี่ยเอาพี่น้องจ๋าถ้าบ่กะซั่นมันก็บ่ขึ้นมาเพราะมันฮ้อนแห้งนึงหั่น
ที่แม่เป็น
ลากมาคนลากสาดน้ำกลนก็ลากได้พี่น้องจ๋าพี่ เฮ้ย
เป็นไงพี่มันมีพ่อมา
อยู่พี่ไม่พร้อมเดี๋ยวเราเก็บกันค่ะ เอาเก็บมา
ที่แม่นึงแล้วอ่ะ
ไหน เก็บอันนั้นเลยไหนดูสิบลูเบอรี่ก็มีได้อพี่น้องค่ะป้านี่ตัวบ่หลายปานใด
เป็นไง
นี่ อู้ดอกใหญ่อยู่ นี่ค่ะ มันสิแห้งนี่ มาเปิดเนี่ยให้แม่ได้เปิดให้แม่ได้นะ โอ้ย ใช้ได้ใช้ได้อยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้อีก
อยากเก็บ อยากเก็บ
เก็บไปเก็บแล้ว โอ้เปิดออก
คิดว่าตัดได้เหรอ
ตัดไปได้ตัดไปได้ก็ไม่ต้องตัดมัน
แม่เป็นเหรอ แมงมะนาว
มันเน่าถึงบ่เน่าละ นี่จ้ะ
ไอ้ ตุก
อ่ะสิบ่ได้ไปฝากแม่ย่าอยู่บ่พี่น้องเอ๋ย ผู้ใดเด็ดออกพี่น้องเอ๋ยพุ่นขาใหญ่ใหญ่ด้วยค่ะเนี่ย ขาได้ไหม ไม่ได้มีดมาด้วย ว้า เดี๋ยวดูได้อยู่เดี๋ยวค่อยไปอันนั้นเอาพี่น้องค่ะ นั่นบอดอกมันงามเอานิดหน่อย แล้วทุกคนเห็ดปะการังนะคะ แต่สงสัยจะลอยสัตว์กินทุกคนเออ นี่ได้บ่ นี่ อันนี้ได้อยู่ทุกคนจ้า โอ้ยย้ำแสบด้วยเนี่ย อันนี้กินดอกมันขามันได้บ่ โอ้มันได้อยู่นะ พูดถึงนะ เอ้า